ครับสวัสดีครับผมเจนกฤษ คณาธารณานะครับผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับเมื่อ2วันก่อนนะครับผมได้รับ Ice Bucket Challenge นะครับมาจากรองศาสตราจารย์ดร.อุดมศิลป์ ปิ่นสุขนะครับ จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับโดยในการ Challenge ครั้งนี้เนี่ยนอกจากผมแล้วเนี่ยทางดร.อัครวิทย์นะครับกาญจนโอภาสผอ.อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้นะครับที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้รับ Challenge พร้อมกันด้วยนะครับผมกับอาจารย์อัครวิทย์ก็นัดแนะกันว่าเราจะมาทำในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับคนหนึ่งทำอยู่ที่ปทุมธานีอีกท่านหนึ่งทำอยู่ที่หาดใหญ่สงขลานะครับโดยเราทั้งสองคนตกลงกันว่า นอกจากสร้าง awareness ในเรื่องของ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วเนี่ยเราก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมกันบริจาคเงินนะครับช่วยเหลือ วัดพระบาทน้ำพุนะครับเพื่อช่วยเด็กด้อยโอกาสนะครับในประเทศไทยซึ่งยังมีจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับการบริจาคก็ง่ายๆนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของวัดพระบาทน้ำพุนะครับในนั้นเนี่ยก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ เลขบัญชีนะครับที่ท่านสามารถโอนเงินเข้าไปบริจาคได้ตามความสมัครใจครับ
แข็งละลายหมดแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ต้องกลัวครับ หรือจะเรียกว่า Ice Bucket Challenge ผมเพิ่มเข้าไปอีกครับ เพื่อความสะใจของเรา
ครับโอเคครับเอาเลยครับ
เตรียมพร้อมความสะใจแล้วหรือยังครับทุกคน
โอ้ ครับรู้ซึ้งเลยครับว่าโรค กล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตถอดแว่นนะครับมูไปหมด ครับครับอาจารย์อุดมศิลป์เห็นแล้วใช่ไหมครับผมรับ challenge เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้3ท่านผู้โชคดีนะครับ คนที่1ครับอย่างที่เรียนไว้ตอนแรกว่าขอผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยโดนแล้วนะครับผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ก็โดนแล้วนะครับคนถัดไปจะเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือครับอาจารย์ธัญญานุภาพอนันทะนะครับนั่นครับรายที่1นะครับที่ผม challenge นะครับ ส่วนท่านที่2นะครับเนื่องจากอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยเป็นนิคมวิจัยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ได้รับ challenge รายที่2ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากประธานชมรมเอกชนในอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับดร.สิทธิชัยแดงประเสริฐนะครับซึ่งเป็น Chief Innovation Officer ของบริษัท CDIP ประเทศไทยนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่3นะครับเนื่องจาก อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับอยู่ในพื้นที่ติดกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้โชคดีรายที่3ครับคือท่านอาจารย์ ปริญญานะครับเทวานฤมิตกุลนะครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผมขอบคุณมากครับและผมขอส่ง challenge ไปทั้ง3ไปสู่ทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณครับ